จอกศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail คือวัตถุในตำนานที่มีความสำคัญทั้งในศาสนาและวรรณกรรม มันคือถ้วยที่พระเยซูใช้ในงานเลี้ยงมื้อสุดท้าย และต่อมาโจเซฟแห่งอาริมาเทีย ได้ใช้รองรับพระโลหิตของพระองค์ ขณะถูกตรึงกางเขนทำให้มันมีพลังวิเศษที่สามารถรักษาโรคและมอบความเป็นอมตะได้ ต้นกำเนิดทางศาสนาคริสต์ถ้วยสุดท้ายของพระคริสต์จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของตำนานจอกศักดิ์สิทธิ์คือความเชื่อที่ว่ามันคือถ้วยที่พระเยซูใช้ในการเสวยพระกยาหารมื้อสุดท้าย กับอัครสาวกทั้ง สิบสอง คน ซึ่งในพิธีนั้นพระองค์ได้ใช้ถ้วยใบนี้ เป็นสัญลักษณ์แทนพระวรกายและพระโลหิตของพระองค์ หลังจากนั้นตามตำนานเล่าว่าโจเซฟแห่งอริมาเทีย ผู้เป็นสาวกคนหนึ่ง ได้ใช้ถ้วยใบเดิมนี้เพื่อรองรับพระโลหิตที่ไหลออกจากพระวรกายของพระเยซู ในขณะที่ถูกตรึงกางเขนทำให้ถ้วยนี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นของล้ำค่าที่สุดในโลก ในภาษาฝรั่งเศสโบราณคำว่าซางเกรลหรือจอกศักดิ์สิทธิ์ถูกตีความว่าเป็นซางเรลซึ่งแปลว่าพระโลหิตแท้ หรือ Royal Blood เป็นการเน้นย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อมโยงกับพระเยซูโดยตรง การผนวกเข้ากับตำนานกษัตริย์อาเธอร์ จากวัตถุศักดิ์สิทธิ์สู่ภารกิจของอัศวิน ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสอง กวีชาวฝรั่งเศสชื่อ เครเตียงเดตรอย ได้นำเรื่องราวของจอกศักดิ์สิทธิ์มาผสมผสานเข้ากับตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ และอัศวินโต๊ะกลม ในบทกวีเรื่อง Perceval The Story of the Grail ทำให้เรื่องราวนี้โด่งดังไปทั่วยุโรป ในฉบับนี้จอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่ถ้วยธรรมดา แต่เป็นวัตถุวิเศษที่มีอำนาจรักษาอาการบาดเจ็บและมอบอาหารได้ไม่จำกัด มันถูกเก็บรักษาไว้ในปราสาทที่ซ่อนเร้นโดยฟิชเชอร์คิง กษัตริย์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวด สิ่งที่จะรักษาพระองค์ได้ก็คือการที่อัศวินผู้บริสุทธิ์และกล้าหาญมาพบจอกศักดิ์สิทธิ์และถามคำถามที่ถูกต้อง การตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเหล่าอัศวินโต๊ะกลม เรื่องราวของจอกนี้ถูกนำมาผูกกับตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ และอัศวินโต๊ะกลม โดยการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันไม่ใช่การล่าสมบัติ แต่เป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจิตใจ มีเพียงอัศวินผู้มีคุณธรรมเท่านั้นที่จะพบมันได้ และในที่สุดก็มีเพียง สาม คนเท่านั้นที่สำเร็จภารกิจนี้ คือเซอร์กาลาฮัดผู้บริสุทธิ์ที่สุด เซอร์เพอร์ซิวัน และเซอร์บอส ภารกิจนี้เป็นบททดสอบที่ทำให้เหล่าอัศวินได้เผชิญหน้ากับความบกพร่องของตัวเอง และค้นหาความบริสุทธิ์ภายใน แม้จอกศักดิ์สิทธิ์จะยังคงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวของมันได้กลายเป็นตำนานอมตะ ที่สื่อถึงการเดินทางเพื่อค้นหาความจริง ความบริสุทธิ์ใจ และเป้าหมายอันยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินทางโลก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ช่อง hotclip99 ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ